大家好 สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะพบกับเราชื่อหมิวนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้เนี่ยเราชื่อนะคะ เราชื่อเนี่ยก็จะพาเด็กๆเนี่ยไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ นั่นเอง เด็กๆรู้ไหมว่า สัตว์ต่างๆเนี้ยที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันนะคะ มันชื่ออะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราชื่อเนี่ยจะพาเด็กๆไปเรียนเกี่ยวกับสัตว์นะคะ สัตว์ในภาษาจีนก็จะพูดว่า 动物 动物 นะคะ 动物 ก็คือสัตว์ สัตว์นานาชนิดเลยนะคะ อ่านว่า 动物 นั่นเองอ่ะทีนี้เราไปดูกันที่คำแรกเด็กๆจ๋าเด็กๆเห็นไหมว่า รูปที่เราชื่อนำมาในนี้นะคะ มันคือรูปอะไรเอ่ย คุ้นไหมคะ อันนี้คืออะไร ใช่แล้วนั่นคือสุนัขของเหมือนในบ้านเราไหมสุนัขใช่ไหมบ้านใครเลี้ยงสุนัขบ้างสุนัขนะคะ ภาษาจีนจะพูดว่า โก โก เด็กๆอ่านออกเสียงตามเราชื่อนะคะ โก โก โกก็คือสุนัขนะคะ สุนัขน่ารักไหม เราชื่อนำรูปมา ต่อมาค่ะ จะเป็นอะไรเอ่ยตัวนี้ดูทำหน้านะคะ น่ารักไหมน่ารัก ตัวนี้ก็คือแมวนั่นเองไหนบ้านใครเลี้ยงแมว บ้านใครมีแมวหลายตัว บ้านใครมี เจ้าแมวตัวนี้ก็จะพูดว่าเมา เมานะคะเมาคือแมว ให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามเราชื่อหนึ่งสองสาม เมา เมาเก่งมากนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้ล่ะ เจ้าหมูตัวน้อยตัวนี้ตัวไม่น้อยเลยนะคะ ตัวอ้วน เจ้าหมูตัวอ้วนตัวนี้จะพูดว่า จู จู จูก็คือหมูได้สามคำแล้วนะ สุนัขพูดว่า โก แมวพูดว่าเมาส่วนหมูพูดว่า จูนะคะ จูก็คือหมู อ่านออกเสียงตามเราชื่อนะ จู ต่อมาอันนี้ล่ะ บ้านใครเลี้ยงไก่บ้างอันนี้คือไก่ใช่ไหม เจ้าไก่เหล่านี้ก็จะพูดว่า จี จี นะคะ จีก็คือไก่ไก่ ต่อมาค่ะ เจ้านกนะคะ เจ้านกกำลังทำไมเกาะอยู่บนกิ่งไม้นะคะ เจ้านกจะพูดว่า เนียว เหนียวนะคะ เหนียวก็คือนกนั่นเอง ต่อมาค่ะเจ้ากระต่ายน้อยนะคะ กระต่ายน้อย 兔子兔子นะคะ 兔子ก็คือกระต่าย มันจะเยอะจนเกินไปเด็กๆจะจำไม่ได้นะคะอ้าวเรามาทบทวนกันใหม่ โก โก ก็คือสุนัข เมา เมา แมว ตู ตู หมู ตี ตี ไก่ เหนียว เหนียว นก 兔子兔子กระต่ายต่อมาค่ะ เจ้าเต่าพูดว่า อูกุย อูกุย อูกุยก็คือเต่า เฉอ เฉอ งู ต้าเซี่ยง ต้าเซี่ยง ก็คือช้างนะคะ ช้าง ตัวนี้คือลายเสือนะคะเหลาหู เหลาหู เหลาหูก็คือเสือ เสือดุร้ายไหมคะนักเรียนดุเนาะ เสือดุร้าย ทีนี้มาทวนนะคะ มาทวนใหม่ตั้งแต่อันนี้ อูกุย อูกุย เต่า เฉอ เฉอ งู ต้าเซี่ยง ต้าเซี่ยง ช้าง เหลาหู เหลาหู เสือ โอเค วันนี้เราชื่อฝากเอาไว้10คำนะคะ10คำได้แก่ โก สุนัข เมา แมว ปู หมู ตี ไก่ เหนียว นก ผู้จือกระต่าย อูกุย เต่า เฉอ งู ต้าเซี่ยง ช้าง เหลาหู เสือทั้งหมด10คำนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ สัตว์เหล่านี้ทั้ง10คำนะคะ จะฝึกได้หรือไม่ได้นั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยได้วันละคำสองคำก็ยังดีนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้า 老师ก็จะมีคำศัพท์ต่างๆ มาให้นักเรียนอีกนะคะ ในวันนี้นะคะ 老师ก็ฝากไว้ 10 คำคือเรื่องสัตว์นะคะ ให้เด็กๆฝึกวันละคำสองคำก็ยังดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในวันนี้บ๊ายบาย 再见ค่ะ。